อีกไม่นานเตรียมพบกับการเดินทางที่แสนสะดวกสบายด้วยรถไฟความเร็วสูงใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพถึงนครราชสีมาเพียง1 ชั่วโมง 30 นาทีสร้างความสุขส่งเสริมเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน และวันนี้จะเป็นก้าวสำคัญที่จะผลักดันโครงการรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทยก้าวไปสู่ความสำเร็จเชื่อมโยงโครงข่ายระบบรางของไทยอาเซียนและจีนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน สนับสนุนประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์แห่งภูมิภาคต่อไป
ตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ให้เกียรติเป็นประธานในเป็นการเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ ขอบคุณท่านปลัดกระทรวงคมนาคมที่ให้เกียรติให้สำเร็จลุล่วงได้มาตรฐาน และพร้อมที่จะร่วมกันพัฒนาเส้นทางเพื่อสร้างคุณภาพชีวิต
พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อย่างเซ็นสัญญาวันนี้ค่ะต้องมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างในการส่งมอบพื้นที่ใช้เวลาอีกนานไหมคะ
นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าระยะเวลาดำเนินโครงการเนี่ยทั้ง3สัญญาเนี่ยจะแล้วเสร็จประมาณปี 2569 นะครับทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีอะไรแล้วครับเพราะว่าลงนามในวันนี้เนี่ยจริงๆทางการรถไฟนะครับแล้วก็ภาคเอกชนซึ่งเป็นคู่สัญญาเนี่ยก็ลงไปดูพื้นที่กันหมดแล้วนะครับอันนี้คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
ความคืบหน้าโครงการขณะนี้เป็นยังไงแล้วบ้างคะ
ของภาพรวมใช่ไหมครับภาพรวมก็ยังเป็นไปตามแผนงานนะครับมีบางสัญญานะครับที่ยังมีข้อพิพาทนะครับทางกฎหมายซึ่งขณะนี้การรถไฟก็ดำเนินการในการที่จะปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายมติคณะรัฐมนตรีและหลักธรรมาภิบาลนะครับผมคิดว่าคงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องนี้
เข้าพื้นที่ได้ทุกสัญญาครบถ้วนแล้วหรือยังคะที่ลงนามไปแล้วนะคะ
ยังเหลือ
ทั้ง 4-3 4-4 4-6 ใช่ไหมครับอันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ยังเหลืออีกกี่สัญญาครับยังเหลืออีกกี่สัญญาที่จะต้องลงนามในสัญญาละเอียด
มีทั้งหมด 14 สัญญาใช่ไหม14 สัญญา
ลงไปแล้ว
ก็ตอนนี้ที่ยังคาอยู่เนี่ยลงนามไป10สัญญาแล้วนะครับเหลืออีก4สัญญาที่ยังไม่ได้ลงนามนะครับ ก็ติดในเรื่องข้อพิพาทอย่างที่ได้เรียนนะครับกับพี่น้องสื่อมวลชน นะครับซึ่งคิดว่าเรื่องนี้นะครับอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้ช่วย
แล้ว
ประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าโครงการขนาดใหญ่และโครงการสำคัญต่างๆที่รัฐบาลนะครับลงทุนสิ่งที่ต้องคำนึงถึงที่สุดก็คือความรับรู้ที่ต้องเกิดกับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อให้เห็นว่าเรามีอะไรในการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศเราไปในทิศทางใดเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งภาคเอกชนจะได้เตรียมตัวนะครับในการที่จะ พูดง่ายๆฮะเอาประโยชน์ที่จะได้เกิดจากโครงการในการพัฒนาเนี่ยมาสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและกับประเทศชาตินะครับตรงนี้ผมคิดว่าอยากจะให้ช่วยกันนะครับ
รัฐมนตรีอีก4 สัญญานี้น่าจะได้เซ็นภายในปีนี้ไหมคะที่เหลือ
ก็คิดว่า บางสัญญาเนี่ยครับเราดูข้อกฎหมายแล้วก็ต้องอยู่ในเงื่อนเวลาที่เขาอุทธรณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็ต้องให้เวลานิดหนึ่งแต่พยายามเร่งรัดให้เสร็จในปีนี้ทั้งหมดเพราะว่าเป้าหมายโครงการของเราก็คือต้อง 2569 ถึง 70 เนี่ยต้องเปิดโครงการนะครับ